เดี๋ยวมาซื้อของดองบุฟเฟ่ต์ครับ ของดองบุฟเฟ่ต์ เรียบร้อยแล้วครับ ของดองบุฟเฟ่ต์ครับ ของดองบุฟเฟ่ต์ครับ มาครับมา แซ่บๆ นำกัน จวดจ้าด บุฟเฟ่ต์ครับ 49 บาทครับ กระปุกนี่ มาครับมา จ้าด จวดจ้าด ปลาหวานครับ น้ำพริกปลาหวาน มะตองครับ มะตองดอง มะตองดอง อันจักหมากหยังบ่ครับเนี่ย หมากดันบ่ เอาจักหน่อย มะขามครับ เอามาหน่วยหนึ่งครับ <laughs> กินหลายบ่ได้ อ๋อ แบบนี้ไคแน่อยู่ครับ เฮาอยากกินหลายอย่าง มะขาม